มันเคยขึ้นชื่อว่าเป็นรถซีดานที่ขับดีที่สุดในโลกในเมืองไทยเนี่ยจะมีแค่ 99 คันเท่านั้น ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะผมขอเพื่อนๆคนละ1 Subscribe เท่านั้นนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเอารถดีๆมาทำรีวิวให้ดู นะแล้วก็ขอโฆษณาอีกครั้งนะครับตอนนี้เรามีกลุ่ม Facebook เป็นของตัวเองแล้วนะชื่อกลุ่มคนรักรถยุค 90 นะฮะตามรูปเลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับรถยุค 90 นะครับหรือว่าจะเข้าไปซื้อขายรถยนต์ก็ได้นะกดเข้ากลุ่มได้เลยและตอนนี้เราก็มีเพจ Channel เป็นของตัวเองแล้วนะครับชื่อเพจเสี่ย John 90 นะตามรูปนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจดูอัปเดตสต็อกรถยนต์ใหม่ของเรานะครับเพราะว่าใน Facebook เนี่ยมันจะไวกว่าใน YouTube นิดนึงนะก็เข้าไปดูในเพจได้เลยในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรถฝากขายของสมาชิกช่องเราเพื่อนๆคนไหนที่สนใจฝากรถยนต์ขายกับเราเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เลยแต่ว่ารถของคุณจะต้องเป็นรถที่สมบูรณ์พร้อมใช้ตามมาตรฐานช่องเราเท่านั้นจะไม่รับขายตามสภาพทุกกรณีซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้ BMW e39 ตัวโน้ตคู่มาฝากขายคันหนึ่งโดยที่ BMW Series 5 E39 นะครับผมขอแจ้งนิดนึงนะอันแรกก็คือคันนี้เลยเนี่ยมันเป็นของคุณปัดนะครับซึ่งคุณปัดเนี่ยเขาเป็นสมาชิกที่เคยฝากขายซีรีส์3 E30 กับเรามาแล้วนะครับนะตามลิงก์ด้านบนเลยนะครับซึ่งคนที่เคยดูคันนี้มาก่อนจะรู้ว่าคุณปัดเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลรถได้ถึงมากแล้วบ้านเขาเนี่ย BMW ยุค 90 เยอะจริงๆครับแล้วแต่ละคันเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพเนี้ยบทุกคันและผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่า BMW e39 Series 5 นะผมเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับตามลิงก์ด้านบน นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูกดเข้าไปดูก่อนนะครับเข้าไปศึกษาหาความรู้ให้เรียบร้อยก่อนว่า E39 เนี่ยนะคุณภาพการขับขี่ของเขานะครับมันเป็นยังไงบ้างมันน่าเล่นไหมซ่อมแพงไหมอะไรอย่างนี้นะฮะเข้าไปศึกษาก่อนในคลิปนี้ผมจะมาโฟกัสที่รายละเอียด detail ของคันนี้ความพิเศษของคันนี้นะว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็พร้อมใช้แค่ไหนความพิเศษของ BMW Series 5 E39 ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับมันมีอะไรบ้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นรถที่เจ้าของเก่าเก็บงานมามากพอคุณภาพดีเพียงพอที่จะฝากเราขายได้และที่2นะครับอันนี้สำคัญแล้วก็น่าสนใจมากนะ E39 คันนี้นะครับคือตัว Limited Edition จากโรงงานนะก็คือเป็นตัวชุดแต่ง AC SCHNITZER เดิมๆจากโรงงานนะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยจะมีแค่ 99 คันเท่านั้น แล้วผมบอกเลยนะว่า E39 ในสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆมันก็หายากแล้วนะแล้วนี่เป็น E39 สภาพสมบูรณ์ที่เป็นชุดแต่ง AC SCHNITZER Limited Edition ด้วยนะครับอันนี้หายากยิ่งกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ด้านหน้านะฮะมาเริ่มจากตัวไฟหน้าก่อนนะไฟหน้าเนี่ยอันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานนะครับซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มเหลืองเริ่มขุ่นตามอายุของเขาแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวการันตีเล็กๆนะครับว่าคันนี้ไม่เคยมีโดนด้านหน้ามาเพราะฉะนั้นตัวเลนส์เนี่ยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสนะครับลองเอาไปขัดดูก่อนเนาะถ้าเกิดมันไม่จบค่อยเอาไปเปลี่ยนตัวเลนส์ก็ได้เปลี่ยนเฉพาะตัวกระจกมันก็พอครับราคาไม่แพง แล้วก็ไอ้ที่เห็นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นไฟลูกแก้วเดิมจากโรงงานแล้วแต่จะไม่มีวงแหวนมาให้ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยพูดในรีวิวว่า 39 เนี่ยมันมีตัว minor change กับก่อน minor change นะครับซึ่งจะเรียกว่าตัวโน้ตเดี่ยวกับโน้ตคู่ตัวนี้เป็นโน้ตคู่แล้วนะแต่ว่า minor change มันยังมี minor ใน minor อีกนะครับซึ่งตัว minor change ล็อตท้ายๆเลยเนี่ยมันจะเป็นไฟวงแหวน แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับมันยังไม่มีวงแหวนมาให้แต่ว่า มันเป็นล็อตสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นไฟวงแหวนซึ่งเขาจะทำเป็นชุดแต่ง AC รอบคันมาให้ลักษณะนี้มาดูตัวกันชนนะฮะกันชนหน้าเนี่ยอันนี้คือกันชนของ AC SCHNITZER แท้ นะครับและอันนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันเป็น AC SCHNITZER แท้จากโรงงานไม่ได้ว่าเอามาใส่กันเองภายหลังซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีผลต่อความสวยงามหรือการประกอบอะไรนะมันก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจเล็กๆเฉยๆแล้วก็สภาพสีรอบคันนะครับอันนี้ผมกล้าตีประมาณ 98% เลยนะครับคือแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยคือมันมีครับแต่ว่ามีน้อยมากนะตามสไตล์รถใช้งานแล้วก็ด้านข้างของเขานะครับอันนี้ความยาวทั้งคันเนี่ยมันอยู่แค่ 4.775 เมตรเท่านั้นนะซึ่งผมขอตีกลมๆว่า 4.8 แล้วกันก็เป็นความยาวของรถ D segment ขนาดกลางที่ เทียบเท่ารถยุคปัจจุบันแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆดูรอบคันดีๆนะครับมันจะมาพร้อมกับสติกเกอร์ AC SCHNITZER จากโรงงาน นะมันก็จะสวยงามติดรอบคันลักษณะนี้เลยซึ่งผมขอให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า E39 คันแรกที่เราเคยทำรีวิวนะอันนั้นคือชุดแต่ง M นะแต่ว่าอันนี้จะเป็นชุดแต่ง AC SCHNITZER ซึ่งหายากมาก แล้วก็ส่วนล้อนะครับอันนี้ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานซึ่งจะเป็นล้อ AC ขอบ 18 นิ้วเห็นไหมก็จะเป็นสเปคที่หายากด้วยเพราะ offset มันจะยื่นค่อนข้างเยอะนะครับตามมาตรฐานของซีรีส์5แล้วก็ส่วนยางเนี่ยอันนี้มันเป็นยางปี 19 แต่ตั้งแต่เปลี่ยนยางมานะครับวิ่งแค่หมื่นกว่าโลเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดอกเขาสวยมากและเนื้อเนี่ยนิ่มมากคนที่มีความรู้เรื่องยางนะครับจะรู้เลยว่ายางชุดนี้สามารถใช้ได้ต่ออีกยาวมากแล้วก็ฟิล์มนะครับฟิล์มรอบคันเนี่ยเจ้าของเก่าเขาเพิ่งไปติดมานะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับยี่ห้อ 3M นะแล้วก็ติดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 64 ที่ผ่านมานี่เองนะเพราะฉะนั้นสภาพฟิล์มตัวนี้คือสดใหม่มาก เรื่องการบำรุงรักษาที่น่าสนใจของคันนี้นะครับก็คือเจ้าของเนี่ยเขาไปบำรุงรักษาช่วงล่างชุดใหญ่นะครับตามบิลเท่าที่เห็นนะแล้วก็เพิ่งทำเมื่อเดือนธันวาคมปี 64 ที่ผ่านมานี่เองเพราะฉะนั้นนะช่วงล่าง E39 คันนี้บอกได้เลยว่าสดใหม่แล้วก็มีความพร้อมสูงมากขอให้ความรู้ซ้ำนิดนึงนะครับว่า E39 เนี่ยมันเป็นช่วงล่างอลูมิเนียม นะซึ่งพัฒนามาจากซีรีส์ 7 E38 นะครับ E39 เนี่ยอันนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆอย่างยิ่งนะครับช่วงล่างของเขาเนี่ยกรุณานะครับเข้าอู่ BMW โดยเฉพาะนะยิ่งถ้าเป็นอู่ BM ที่เชี่ยวชาญ E39 จะดีมากนะครับ E39 จะได้โชว์ performance ของเขาได้เต็มที่ ประตูด้านหน้านะของคันนี้นะครับนะก็ยังเปิดปิดง่ายคือประตูเนี่ยไม่มีตกทั้ง4บานเลยนะครับสภาพดีมากแล้วก็เนี่ยตัวยางขอบประตูนะไม่ว่าจะเป็นขอบนอกหรือขอบในเนี่ยนะครับคือสภาพเขาสวยมากไม่เพียงแต่ลมไม่เข้าน้ำไม่ซึมนะครับคือสภาพเนี่ยมันสวยจริงๆผมเชื่อว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะเปลี่ยนมาเมื่อไม่นานนี้แล้วก็จะมีการตกแต่งนะฮะเห็นไหมกาบบันไดนะเป็นลายเคฟลา BMW เล็กน้อยนะครับเพิ่มความสวยงาม เนี่ยแล้วก็ประตูด้านหลัง นะครับประตูด้านหลังก็สวยไม่แพ้ประตูด้านหน้านะตัวขอบยางต่างๆเนี่ยคือยังสดยังสวยจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรสบาย แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะเห็นไหมมันก็จะมีสติ๊กเกอร์ AC SCHNITZER มาให้ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเดิมโรงงานหรือเปล่านะครับหรือมาติดภายหลังคนไหนเป็นสายตรงเนี่ยมาช่วยคอมเมนต์หน่อย ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง AC SCHNITZER เดิมๆจากโรงงานนะฮะไอตัวกันชนล่างก็จะสวยประมาณนี้แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ AC SCHNITZER ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับก็ดูสวยงามนะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะน่าจะติดเพิ่มนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบาย อันนี้เปิดด้านท้ายนะ ตัวโช้คฝากระโปรงหลังยังดีอยู่นะครับ เนี่ยตัวถาดเครื่องมือนะ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยสติ๊กเกอร์กระดาษเนี่ยนะครับเก่ามากแล้วเดิมๆเลย20 กว่าปีแล้ว นะครับแล้วก็ มาดูเครื่องมือครบไหม เครื่องมือของคันนี้ครบนะครบอย่างไม่น่าเชื่อนะปกติจากประสบการณ์นะครับมันจะขาดสักชิ้น2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อยู่ครบทุกตัวเลย แล้วก็ผ้าสักหลาดนะครับผ้าสักหลาดเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยมากเรียบร้อยมาก แต่ยังไม่ถึงขนาดนิ่มนะมันก็เริ่มรู้สึกเก่าๆบ้างแล้วนะครับมันยังไม่ถึงขนาดกรอบนะแต่ก็แบบ ตามอายุอะนะครับ แล้วก็ยางขอบฝาท้ายนะครับคันนี้คือสวยมาก นะครับอันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนมาเมื่อไม่นานนี้เหมือนกันนะแล้วก็มาดูห้องสัมภาระเนี่ยเห็นไหม ห้องสัมภาระ E39 เนี่ยคือใหญ่จุใจมากๆนะครับตามนี้เลยนะผ้าสักหลาดเนี่ยก็สวยด้วยผ้านี้ยังนิ่มอยู่ นะครับอันนี้เนี่ยยังนุ่มอยู่เลย คือสภาพเนี่ยดีจริงๆนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ BMW 6 CD เห็นไหม charger นะอันนี้น่าจะเป็นกล่องใส่ CD แต่ว่าเปิดนี่มาดูเห็นไหมกล่องใส่ CD นะครับเดิมๆเนี่ยอยู่ครบนะใส่ได้6แผ่นอันนี้ต้องเป็นพวก เด็กวัยรุ่นยุค 90 นะครับถึงจะเข้าใจนะว่ามันหมายถึงอะไรนะเด็ก Gen Z เนี่ยจะไม่มีวันรู้เรื่องว่ามันคืออะไร สิ่งที่น่าสนใจนะของ E39 คันนี้นะครับเนี่ยมันจะมีสายรัดของด้วยนะไม่ให้ของกระเด็นนะครับแล้วก็มาดูห้องยางอะไหล่นะ เนี่ยยางอะไหล่เดิมๆนะครับล้อเดิมคือมาดูตรงนี้ เนี่ยยางเห็นไหมยางปี 00 นะครับซึ่งยางอะไหล่ชุดนี้ไม่เคยถูกใช้งานเลยนะเห็นไหม1900 เนี่ยนะครับแล้วก็ body ของเขาเนี่ยคือแห้งมากสวยมาก นะคันเนี้ยไม่เคยมีโดนชนหนักด้านท้าย100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับไหนมาดูตัวโช้คฝากระโปรง นะยังทำงานได้ดีอยู่นะครับตัวแผ่นกันความร้อนนะสภาพยังพอไหว มีขาดนิดหน่อยนะครับตามอายุแต่ว่าตรงนี้ ผมแนะนำไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับแทบจะไม่มีผลกับการใช้งานอะไรแล้วก็สภาพห้องเครื่องนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคลีนนะค่อนข้างสมบูรณ์ นะอันนี้คือเครื่อง M52 TU เห็นไหมมันเป็นโน้ตคู่มาให้แล้ว นะซึ่งตรงนี้คือสาระสำคัญของ E39 นะเพื่อนๆที่จะเล่นนะครับควรรู้นะโน้ตเดี่ยวโน้ตคู่เนี่ย ตัวเครื่อง M52 TU นะบอกเลยว่ามันแทบจะไม่มีวันเสียนะครับคือมันไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ที่จะมีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ข้างเครื่องมากกว่านะที่ว่า มันจะเสื่อมตามอายุของเขาซึ่งคันนี้เจ้าของทำอะไรมาบ้างเนี่ยหลักๆเลยจะเป็นเรื่องระบบหล่อเย็น ตามบิลเท่าที่เห็นนะครับก็เปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะนะซึ่งระบบ coolant ของคันนี้ บอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับส่วนหม้อน้ำเนี่ยตัวหม้อน้ำยังดียังสวยอยู่นะไม่มีรั่วซึมตรงนี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ส่วนตัว Air Mass นะครับ Air Mass เนี่ยเจ้าของเก่าก่อนหน้านี้น่าจะทำมาแล้วนะเพราะว่าระบบอากาศตอนนี้คือเดินนิ่งสมบูรณ์มาก ส่วนเรื่องปัญหาการรั่วซึมนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาคลาสสิกของรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยผมว่าเขาน่าจะทำมาแล้วนะเพราะเครื่องยังแห้งๆอยู่เลยนะครับแล้วก็เห็นไหมมันมีพวกคราบซิลิโคนด้วยนะซึ่งมันเป็นวิธีการซีลนะฮะที่อู่ทั่วๆไปเขาใช้กัน เนี่ยแล้วก็เบ้าโช้คนะเบ้าโช้คทั้งสองฝั่งนะครับคือแห้งมากสวยมากนะครับแล้วก็ตัวแชสซีนะแชสซีก็ยังแห้งๆเดิมๆอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นคันเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับคือรถสวยสมบูรณ์ไม่พอนะ body ก็ดีด้วย สภาพภายในของคันนี้นะครับจัดว่าสวยมากสวยมากๆถ้าเทียบกับอายุของเขานะเนี่ยดูตัวพวงมาลัยนะอันนี้มันเป็นพวงมาลัยทรง4ก้านซึ่งถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ที่ผมทำรีวิวนะมันจะเป็น3ก้านมาแล้วที่ดูค่อนข้างทันสมัยอันนี้มันยังเป็น4ก้านเชยๆอยู่เลยนะฮะตามแฟชั่นยุคนั้น นะแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยหน้าปัดใช้ได้จริงทุกจุดแต่ว่าตำหนิของคันนี้นะครับซึ่งเป็นอาการประจำรุ่นนะก็คือตัวพิกเซลเห็นไหม พิกเซลเนี่ยมันจะเริ่มแตกนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับสามารถเอาไปซ่อมได้นะราคาไม่แพงแล้วก็นี่นะครับเนี่ยกระจก มองหลังนะอันนี้ไม่เดิมนะมันจะมีจอเห็นไหม มีจออันนี้น่าจะเป็นกล้องบันทึกภาพนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะก็จะเป็นการปรับแบบไฟฟ้า นะครับนี่ปรับขึ้นลงเข้าออกได้หมดเลยนะระบบไฟฟ้าตรงนี้ยังใช้งานได้มาดูที่คอนโซลนะครับคอนโซลเนี่ยคือไฮไลท์ของคันนี้นะเห็นไหม Limited Edition 49/99 นะครับก็คือ ชุดแต่ง AC เดิมๆจากโรงงานในประเทศไทยมี 99 คัน คันนี้เป็นคันที่ 49 นะครับแล้วก็ ในนี้จะเป็นเครื่องเสียงเทปเดิมๆจากโรงงานซึ่งยังใช้งานจริงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น เทปนะดูนี่ เนี่ยเจ้าของนะครับเขาก็มีเทปเอาไว้ฟังเล่นๆในรถ นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกวิทยุนะครับซึ่งยังใช้งานได้จริงทุกจุดแล้วก็แอร์ก็เหมือนกันนะคอนโซลแอร์ตรงนี้นะครับใช้งานได้จริงแล้วก็แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำอยู่นะครับแล้วก็ตัวม่านไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้จริง แล้วก็ ASC นะครับมีมาให้แล้วนะ ASC ก็เป็นระบบควบคุมการทรงตัวเป็นระบบความปลอดภัยแบบ Active Safety นะครับซึ่งมีความทันสมัยและมีประโยชน์มากๆนะแล้วก็นี่ที่วางแก้วนะ เป็นรถยุค 90 ที่มีที่วางแก้วมาให้แล้วนะครับประเสริฐมากๆแล้วก็อันนี้เป็นที่จุดบุหรี่น่ารักมากๆเลยนะครับ แบบ detail เขาอะสวยดี แผงเกียร์นะครับไม่มีแตกหักเลยนะอันนี้เป็นลายไม้เดิมๆจากโรงงาน นะครับตัว ช่องเขี่ยบุหรี่นะครับยังใช้งานได้ยังสวยไม่แตก แล้วก็ส่วนเก๊ะนะครับเก๊ะคันนี้ก็ยังสวยอยู่นะแต่ทำไมมันฝืดๆไม่เป็นไรเนี่ยตัวผ้าสักหลาดก็ยังดีอยู่นะครับไหนลองเปิดใหม่สิ มันไม่ลงอาจจะต้องใช้แรงช่วยนิดนึง นะครับแต่ว่ามันไม่ได้พังนะมันจะฝืดนิดนึง ไฟห้องโดยสารนะครับก็ยังใช้งานได้จริงทุกหลอดทุกดวง อันนี้ ยังใช้ได้นะครับ ฝั่งนี้ ยังใช้ได้ แล้วก็ส่วนเบาะของคันนี้นะครับเบาะเนี่ยคือสมบูรณ์มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟฟ้านะครับยังปรับใช้ได้จริงทุกปุ่มทุกฟังก์ชันแล้วก็ memory ของเบาะก็ยังใช้งานได้ด้วย แต่ความสวยเนี่ยนะอันนี้ผมตีว่ากลางๆค่อนไปทางสวยนะครับยังไม่ถึงขนาดสวยมากป้ายแดงอะไรนะมันก็ ตัวเนื้อเบาะเนี่ยนะฮะมันเริ่มมียับมีย่นตามอายุของเขานะแล้วก็เริ่มมีแตกลายงานเล็กน้อยตรงตำแหน่งคนนั่งนะครับแต่ว่าเบาะเนี่ยไม่มีขาดคันนี้นะครับเกี่ยวกับห้องโดยสารเนี่ยก็มีการเก็บงานด้วยนะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะมันจะมีอายุการใช้งานของเขาที่เจ้าของเพิ่งไปทำมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับคือซ่อมระบบไฟฟ้าของเบาะให้มันสมบูรณ์นะตามบิลเท่าที่เห็นเลยเพิ่งทำเมื่อไม่นานนี้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับถือว่าสภาพดีมากๆอันนี้ผมถือว่าสวยเลยนะไม่ใช่กลางๆค่อนไปทางสวยนะครับตัวเบาะเนี่ยยังนุ่มยังนิ่มอยู่นะครับแล้วก็หนังของเบาะนะครับคือแทบจะไม่มีแตกลายงาแต่อาจจะมีแค่ยับย่นนิดนึงนะครับตามอายุ นะแล้วก็ ตัว ม่านนะครับม่านก็ยังอยู่นะแล้วม่านด้านข้างเนี่ยอันนี้ไฮไลท์เลยนะ แต่มันฝืดละอันนี้ผมไม่กล้าดึงนะครับเดี๋ยวมันขาดเพราะว่าม่านด้านข้างเนี่ยอันนี้มันเป็นจุดอ่อน ประจำรุ่นของ BM ยุค 90 นะครับซีรีส์ 5 ที่มีม่านด้านข้างตรงนี้มาให้เนี่ยมันชอบขาดกันคันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะแนะนำเพื่อนๆว่าพยายามอย่าใช้มันเพราะมันขาดง่ายมันเก่าแล้วครับ แล้วก็ส่วนช่องใส่เอกสารของเบาะนะเนี่ยไอตัว ยางยืดนะครับหมดสภาพแล้วนะแต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับยังสามารถใส่ของได้ ตัวที่วางแขนนะครับยังสวยยังนิ่มนะ E39 เนี่ยตำแหน่งวางแขนเขาดีมากๆเลย ช่องแอร์หลังนะครับยังสวยยังใช้งานได้จริงนะแต่ว่าช่องใส่ของด้านล่างจะเริ่มมีแตกนิดนึงนะครับตามอายุของเขา โดยรวมนะครับห้องโดยสารของ E39 คันนี้นะคือสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็ค่อนไปทางสวยด้วยนะผมเต็มร้อยเนี่ยผมให้ประมาณ 85-90% เลยเนี่ยรถนะครับเวลาสตาร์ทเนี่ยมันต้องชึ่งเดียวติดในลักษณะนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเกิดเพื่อนๆดูตอนเครื่องเย็นเนี่ยจะดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวแอร์นะ แอร์คันนี้คือเย็นมากนะครับ ผมขอให้ข้อมูลซ้ำนิดนึงนะครับว่าแอร์เนี่ยนะคอมแอร์มันดีไม่ดีเนี่ยเพื่อนๆต้องดูตอน1นะครับรถจอดเฉยๆนะแล้วก็2เนี่ย อุณหภูมิต้องได้ที่ด้วยนะครับถ้าอุณหภูมิร้อนจนเป็นปกติแบบนี้จอดเฉยๆแล้วแอร์ยังเย็นอยู่นะครับแต่ว่าคอมแอร์เนี่ยคือเขายังในสภาพดีมาก เนี่ยแล้วก็พวงมาลัยนะ E39 นะครับหรือ BM หลายๆรุ่นเลยนะฮะจะต้องไม่มีระยะฟรีนะ เห็นไหมเนี่ยต้องแบบอย่างนี้เลยนะครับเวลาเพื่อนๆจะหมุนเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันแน่นมากนะอันนี้คือระบบการบังคับเลี้ยวที่ดีนะครับแล้วก็การเข้าเกียร์เนี่ย นะออกตัวเนี่ยนะครับ smooth ทุกคันเลยนะครับถ้าจะดีนะเพื่อนๆพยายามไป test ที่ความเร็วสูงประมาณ 80 ขึ้นไปนะครับจะเริ่มเห็นอาการต่างๆถ้ารถมันไม่ปกติ นะครับถ้าเกิดเหยียบ100ขึ้นเนี่ยอันนี้จะยิ่งดีนะ ซึ่งถ้าเกิดแบบเพลากลางไม่ดีนะครับมันก็จะเริ่มสั่นขึ้นพวงมาลัยลูกหมากแหลกนะคันชักคันส่งพวกนี้อาการคลาสสิกของรถเก่าที่เจ้าของไม่ยอมแก้กันซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะมันเป็นอะไรกันนะครับรถมันจะเริ่มสั่นบางทีสั่นทั้งคันบางทีสั่นขึ้นพวงมาลัยเนี่ยนะอาการมันจะออกมาเลยนะอันนี้ก็เป็นหลักการดูรถแบบเบื้องต้น นะครับซึ่ง E39 คันเนี้ย นะครับช่วงล่างการขับขี่ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าผ่านมากนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้ E39 นะครับผมแนะนำนะหาคันที่เขาทำจบๆมาแล้วมีอีกเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดู E39 คันแรกที่ผมทำรีวิวเนี่ยนะอันนั้นก็เป็นรถฝากขายเหมือนกัน เจ้าของเก่าเขาปั้นมาอย่างดีเลยนะหมดไปเป็นแสนเลยนะครับเขาเปิดราคาที่ 280,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะแล้วก็มันมีคนมาดู ดูเสร็จบอกว่า พี่ลดให้ผมหน่อยรุ่นเนี่ยตลาดเขาเล่นกันแค่ 200,000 เองซึ่งผมจะบอกเลยนะว่าคุณน่ะเข้าใจผิดแล้ว แสนกว่าบาทก็มีครับ คันละแสนกว่าบาทคุณรีบไปซื้อให้ไวเลยครับ เรื่องรถทำสมบูรณ์เก็บงานดูแลถึงกับรถขายตามสภาพนะเรื่องนี้ผมเบื่อที่จะพูดแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนี้นะครับก็เข้าใจเป็นอย่างดีนะอันนี้ตัวใครตัวมันละผมเบื่อ สรุปนะครับ E39 เนี่ยโดยภาพรวมนะเรื่อง maintenance นะมันยังเป็นอะไรที่ยังถือว่าเรียบง่ายอยู่นะครับถ้าเกิดรถของคุณเนี่ยเก็บงานได้ครบจบสมบูรณ์ทีเดียวชุดใหญ่ไปเลยเนี่ยนะฮะมันก็จะส่งมอบความพึงพอใจให้เราอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะรถเนี่ยเขามีความทนทานมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยนะไปจับรถอะไรก็ไม่รู้นะครับรถขายตามสภาพหรือว่าเราดูรถไม่เป็นเจอรถหมกเม็ดสอดไส้อะไรลักษณะนี้จากประสบการณ์ตรงนะบอกได้เลยว่าโคตรเหนื่อยอันนี้ผมแล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเราเป็นสายวิ่งหาอะไหล่อยู่แล้วนะครับมีอู่ที่น่าเชื่อถือเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนมากนะครับขับไปซ่อมไปอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่เลยนะครับอย่างน้อยมันก็ได้ความรู้แต่ถ้าเกิดใครนะครับเบื่อหน่ายนะกับการวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะเจ็บตัวทั้งเงินทั้งเวลาเนี่ยผมแนะนำหาคันที่ทำสมบูรณ์มาแล้วจบๆนะครับแล้วก็เรื่อง daily use นะครับอันนี้เรื่องนี้ผมขี้เกียจพูดเยอะนะเอาเป็นว่า E39 เนี่ยมันเคยขึ้นชื่อว่าเป็นรถซีดานที่ขับขี่ดีที่สุดในโลก นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ลองแย้งมาแล้วกันว่าเป็นรถรุ่นไหนแต่ต้องเป็นสเปครถบ้านนะ และที่3คือเรื่องราคานะฮะเรื่องราคาเนี่ย E39 ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมใช้คือพร้อมใช้จริงๆนะไม่ใช่ว่าพร้อมใช้แล้วยกขึ้นมาเจอนู่นเจอนี่วิ่งเข้าวิ่งออกให้เสียเวลานะครับ E39 ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับเขาเล่นกันแค่ 200,000 กลางๆเท่านั้นถามว่าราคาต่ำสุดหรือยังอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าบอกเลยว่ามันโคตรต่ำแล้วนะครับถ้าเทียบกับราคาป้ายแดงและเทียบกับคุณภาพของเขาที่ส่งมอบให้กับเรา และคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบไฟของเขาเนี่ยสมบูรณ์มากแถมเป็นตัวชุดแต่ง AC SCHNITZER Limited จากโรงงานด้วยเพราะฉะนั้นคันนี้นะฮะดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นรถสะสมได้เลยนะอนาคตมีสิทธิ์ราคาขึ้นเพื่อนๆที่อยากได้คันนี้นะครับเจ้าของชื่อคุณปัดนะเขาแบ่งปันที่ราคา289เท่านั้นเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะไปคุยกันเองโดยตรงได้เลย และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความสมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะฝากรถเราขายนะผมขอสภาพแบบเนียบๆสมบูรณ์ต้องดูแลซ่อมให้ถึงนะครับตามนี้เลยนะตอนนี้เรามาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมรถยุค 90 ให้มันน่าอยู่ด้วยกันครับ